สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาดูมือนี้กันนะครับ มือนี้ถามเรื่องคู่จะมีคู่แล้วดีไหมแต่ได้คู่ที่ดีไหมนะครับ ส่งมาข้างเดียวนะส่งมาทางเพจมาข้างเดียวมือซ้ายข้างเดียวสงสัยมือขวาไม่ว่างไปเที่ยวเลยไม่ได้มาด้วยนะครับติดธุระหรือยังไงไม่รู้มือขวานะเลยมีแต่มือซ้ายมานะครับ มีข้างเดียวเราก็ดูได้นะครับขอให้มีมือนะหรือต่อไม่ให้มีมือเราก็ดูได้นะครับ เออยังมีอีกคำถามหนึ่งด้วยว่า คู่ต่างประเทศเนี่ยมีโอกาสจะได้หรือเปล่านะครับ ประมาณว่าอยากได้คู่ต่างประเทศ ดูดูแนวของเส้น ดูแนวเส้นวาสนาเส้นวาสนาก็นี้เส้นนี้สีน้ำเงินนะครับเส้นสีน้ำเงิน นี่คือแนววาสนาเส้นวาสนามันก็ เกิดอยู่ในตำแหน่งของเนินสุภะหรือเนินเกี่ยวต่างประเทศนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีเส้นสีเขียวนี่คือเส้นวิ่งเต้นนะเส้นวิ่งเต้นวาสนาออกแนวอย่างนี้คือมันสั้น แนวคือแนวของเส้นวาสนานะครับมันมันบอกว่าอะไร มันพูดถึงเรื่องความคาดหวัง สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่อยากได้ มันจะเป็นไปได้ช้า เป็นไปได้ ไม่ตามที่ตัวเองคาดหวังแนวของวาสนา นี่อีกเส้นที่สอง ขาดเข้ามาในลักษณะแบบนี้เขาละลำบากเนี่ย มันพูดถึงความอึดอัดความไม่ได้ดั่งใจนะครับ สิ่งที่มันจะต้องล้มเหลวในชีวิตมันจะต้องเกิดมันจะต้องมี หนึ่งก็เรื่องเงินไม่มากพอเงินขาดขาดเขินด้วยสองด้านการงานทำไม่ต่อเนื่องด้วยสามด้านชีวิตคู่ที่ไม่สมบูรณ์แบบด้วย นี่คือแนวของวาสนามันบอกอย่างนั้นนะ ที่ว่าคู่จะดีไหมเนี่ย ใครมีเส้นลักษณะแบบนี้นี่เมื่อมาดูประกอบกับจุดนี้เส้นหัวใจเนี่ยเป็นเกาะรูเรียวแล้วก็มีเส้นตัดนี่ มันมีเกณฑ์เลิกกันนั่นแหละนะมันมีเกณฑ์เลิกกันเมื่อมีบุตรมีเมียเมื่อมีบริวารมีลูก เนี่ยคือเส้น อาทิตย์ที่มันตวัดขึ้นมาในตำแหน่งนี้พาเกาะขึ้นมานั่นเองนะครับ ได้คำตอบหนึ่งอย่างแล้วว่าด้านชีวิตคู่ไม่สมบูรณ์แบบมันมีเลิกกันแน่ๆนะครับโดยเฉพาะคนแรกนั่นแหละ เพราะอีกจุดหนึ่งที่บอกก็คือจุดนี้เส้นสมอง ตัวนี้มีสองเส้น ส่วนที่มันมาขาดแต่แต่เป็นง่ามเนี่ยมันคือความทุกข์ที่ต้องได้รับสักดอกสักครั้งในชีวิต มันจะต้องมีเรื่องทุกๆเรื่องที่เสียใจมากๆเกิดขึ้นกับเจ้าตัวเสียก่อนเส้นนี้จึงจะเป็นผลให้คิดใหม่ทำใหม่ คิดใหม่ทำใหม่อยากได้อะไรใหม่ๆดีๆเข้ามาเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ มาถึงวาสนาว่าความคาดหวังเกิดขึ้นแล้ว ต่อไปมันจะเป็นคู่ต่างชาติได้ไหมเนี่ยคือความคาดหวังนะครับ ความคาดหวังมันเลยจะมาแบบนี้ เพราะต่อให้คู่ คนแรกอยู่ด้วยกัน มันก็ออกแนวที่ตัวเอง มันไม่ได้ตามที่ตัวเองหวังนั่นแหละนะ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าจะได้คู่ต่างประเทศนี่มันจะได้ช้ามาก ได้แล้วมันดีไหมมันดีเหมือนคนอื่นๆที่เขาได้แล้วได้แล้วมามีเงินมาสร้างบ้านหรือคู่รวยๆไหม เนี่ยเส้นแบบนี้เนี่ย มันก็คำตอบเนี่ยมันก็เห็นอยู่ใช่แล้วว่ามันมันไม่เป็นอย่างที่ตัวเองคาดหวัง นะมันไม่เป็นตามที่ตัวเองคาดหวัง เราเส้นชีวิตส่วนนี้บริเวณนี้ เป็นชีวิตแตกเป็นชีวิตแตกมันไม่ดีมันก็คือความทุกข์ของชีวิตนั่นแหละ มันคือความแตกแยกที่จะต้องเจอในช่วงอายุ หลังสี่สิบลงมา แต่ด้านสภาวะอารมณ์การมีเป้าหมายในชีวิตดีนะครับ ก็คือแนวของเส้นหัวใจ ก็คือแนวของเส้นหัวใจที่เชิดขึ้นแล้วก็มีลักษณะตามที่ขีดให้ดูนี้นะ อันนี้ดีด้านของ มีเป้าหมายในชีวิตมีความรับผิดชอบนะครับ แต่คนที่มีลักษณะสมองเส้นสมองแบบนี้นะครับเส้นหนึ่งมาลงในลานลำบาก ในตำแหน่งนี้เสียหายมันพูดถึงความทุกข์ความเครียดที่ต้องได้เจอ นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันทุกข์กังวลเรื่องอะไรของแนวสมองตัวนี้ ก็คือเรื่องงานเรื่องเงิน เนี่ยจุดที่มันเป็นปัญหานะครับที่มันไม่พอนั่นแหละไม่พอกินไม่พอใช้นั่นแหละ เป็นวาสนาที่ไม่ได้ดังใจไม่สมบูรณ์แบบนะครับแนวทางของวาสนา คือแนวทางของ หัวใจเป็นหัวใจในลักษณะไฟดีแต่ด้านของอารมณ์การจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเนี่ยค่อนข้างจะลังเลคิดเยอะซะด้วยซ้ำไม่ใช่คนแบบมั่นใจตัวเองแบบลุยๆนะ เส้นสมองแบบนี้นะครับ เพราะเมื่อบวกกับเนื้อตรงนี้กับเส้นชีวิตที่ลากผ่านเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่คนบุ่มบามไม่ใช่คนกล้าแบบมุทะลุ ค่อนข้างจะออกแนวระมัดระวังตัวมากกว่าเพราะสมองตัวนี้ มันฟ้องอยู่ในตัวแล้วนะครับ จุดนี้บอกอะไรจุดนี้จุดที่ปลายเส้นสมองเนี่ยมาตัดกับเส้นตัวนี้จากเนินอังคาร สูงเนี่ยมันพูดถึงความอยากเดินทางอยากไป อยากไปที่ไกลๆอยากมีความเป็นอิสระอยากหนีจากกรอบเดิมๆที่มันอึดอัด เนี่ยก็คือตัวนี้ อยากมีคู่อะไรที่มันอยู่ทางไกลนั่นแหละมาสนับสนุนนะครับ นี่คือความต้องการ แต่จะได้หรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าโอกาสแล้วมันก็คือโอกาสจะได้คู่เข้ามาอีกก็คือสี่สอง สี่สาม สี่สี่นะครับ ภายในสามปีนั้นเท่านั้นถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ เพราะไม่มีมือขวาให้ดูไง มันมีแต่มือซ้ายมันเลยไม่รู้จะสรุปไปแบบไหน คลิกบอกไปตามที่มือซ้ายบอกนี่แหละว่าไม่เป็นอย่างที่ตัวเองคาดหวังดอก นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องราวของมือซ้าย ที่ทำหน้าที่ส่วนมือขวาคงหนีเที่ยวนะครับ ฝากอีกหนึ่งนะผมมีทำไอ้ตัวนั้นด้วย ทำ short นะ short สั้นๆใน YouTube มาแหละนะครับก็ติดตามดูๆให้ด้วยนะ ก็เพิ่งทำได้ไม่นานลงไปจาก หกเจ็ดคลิปได้อยู่หรอกนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามด้วยดีเสมอมาแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่ติดตามใหม่เข้ามาอีกด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ